ศาสนพิธี ตอนการกล่าวอาราธนาพระปริตร การอาราธนาพระปริตร หมายถึง การเชื้อเชิญพระสงฆ์ให้สวดมนต์ในบทที่ว่าด้วยพระพุทธานุภาพของสมเด็จพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันภัยพิบัติ และสร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้น การอาราธนาพระปริตรจะใช้ในงานมงคล โดยจะทำหลังจากพระสงฆ์ให้ศีล มีคำอาราธนาดังนี้คือ
Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.